เอาแล้วครับขยับเข้ามามุมแดงบอกมึงยังเข้ามามึงยังเข้ามาอีกหลอกตีมึงหายกรรมการเป่า แล้วมุมน้ำเงิน เริ่มจะโยกหลอกมึงตัวกูตีว่าหนึ่งหันมึงว่าสิแพ้กูมึงก็แพ้เอาแล้วครับเริ่มโยกหลอกขยับมายังดูเหลี่ยม แม่ขยับเข้ามายังไม่มีการจิ้มยังดูฉันดูเชิงและยังมวยแล้วปล่อยขวาไปปล่อยขวามุมน้ำเงินเอาเอาเอาโอ้ยเอาเอาแล้วตอนนี้ตะบุกเกอใครลงใครล่วงแม่ใครจะได้เข้าต่อไปเข้ารอบต่อไปมุมน้ำเงินเริ่มจะกอดมุมแดงเกี่ยวไว้ได้หรือเปล่าเอาตอนนี้จิ้มหน่อยด้วยขวาแม่สายยังกอดน้ำเงินยังรอหาว่ายังไงขยับเข้ามาแม่มุมแดงเริ่มจะเหนียวลังลงไปจิ้มใครจะต้องกดเอาโอ้ยยังยังยังแม่ทั้งสองเริ่มจะ แม่เหมือนกับจะตั้งตัวตั้งตัวได้หรือเปล่ามุมแดงมุมน้ำเงินมุมแดงแม่แม่ตอนนี้เริ่มดันครับแม่หัวตับกันแล้วพอดีเอ้ามึงสู้ดิมาแล้วว่า หัวไปสิแข็งว่ากันละพอดีเอามุมแดงและมุมน้ำเงิน แม่กรรมการบอกแม่ดูแล้วดูแล้วแม่ตอนนี้มุมแดงกับมุมน้ำเงิน กอดไว้กอดไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเงี้ยไปเรื่อยๆมุมแดงเริ่มจะได้เปรียบไล่ไปแล้วครับตอนนี้แม่เริ่มจะนวดนวดไปแม่สายจิ้มสายจิ้มแม่มุมน้ำเงินถอยถอยจากจะได้หรือเปล่าโอ้ยโอ้ยเข้ามาว่ายังไง แม่ เอาว่ายังไงแม่น้ำเงินเข้าถึงมุมแล้วน้ำเงินเข้าถึงมุมแล้วน้ำเงิน โอ้
ครับโอเคครับแพ้แล้วนะครับจบแล้วครับผมจบแล้ว
โอ้
นะครับ จริงๆจริงๆฟาวตั้งแต่หัวชนกันนะครับเป็นเป็นข้อห้ามนะครับเอาหัวเด้อหัวต่ำในฟาว
อ๋อครับ น่า
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมุมน้ำเงินครับ